ครับสวัสดียามเย็นครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ด้านนี้ช่องทางการติดต่อครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผมธนาคารออมสินครับ พี เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับ ยินดีต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ รายการแรกช่วงเย็นครับเป็นพระรอดลำพูนครับรายการนี้สามร้อยบาทครับ เป็นของดีของเก่าแน่นอนครับ ช่องผมนี่จะหาพระใหม่มาลงยังยากนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพระเก่าล้วนๆเลยครับแม่ ดูนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น พระเก่าๆครับสามร้อยบาทครับรายการนี้ครับพี่ รายการต่อไปครับ อ่ะเป็นเหรียญในหลวงครับ รายการนี้เป็นปีสามเก้าครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นี่นะครับมี พี เอฟ ซี บอกว่า ให้ผมเปิดราคาเบาๆหน่อยครับ มีครับช่วงเย็นเดี๋ยวผมจะ อ่าซอฟราคาลงครับ เป็นพระใหม่ๆเนาะตามพระเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เป็นเหรียญในหลวงครับปีสามเก้าครับ เป็นรายการที่สองนะครับต่อไปเป็นรายการที่สามครับ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ รายการนี้ สามร้อยบาทครับพี่ เนื้อจัดเก่าครับอยู่ในเลี่ยมเดิมครับกรอบเก่าเดิมครับ เป็นรายการที่สามครับต่อไปเป็น รายการที่สี่ครับ เลี่ยมเดิมนะครับดูครับพระใหม่ๆครับ เป็น วัดบางคลานนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรนะครับด้านหลังครับ เป็นปีห้าแปดนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ของดีของเก่าเมืองพิจิตรครับ เป็นรายการที่สี่นะครับต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับเป็นกุมารทองครับหลวงพ่อเต๋ครับ ใช่เปล่า ใช่หลวงพ่อเต๋หรือหลวงปู่แย้มครับ ด้านหลังมีแง้มอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อเต๋หรือเปล่านะครับรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่แบ่งปันพี่ซีเลยครับ นำไปบูชานะครับน้องมีจริงนะครับผมบอกเลยนะครับ วันนี้น้องฮะเจอมาแล้วนะครับ เสียงคนวิ่งนะครับอยู่คนเดียวนะครับ รายการที่ห้าครับต่อไปเป็นรายการที่หกครับที่บ้านผมนี่ของขลังเยอะครับ ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวมี ของตกบ้างอ่า เดี๋ยวมีเสียงนู่นนี่นั่นบ้างครับเป็นธรรมชาติครับ รายการนี้เป็นพี่ไข่ครับดูครับดูครับดูพี่ไข่ของคุณตาแกได้มาแกเก็บไว้อย่างดีครับ รายการนี้ สามร้อยบาทครับพี่ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ดูง่ายครับพระนะครับ รายการต่อไปครับ เป็นสมเด็จเนื้อจัดเก่าครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับ พิมพ์จัดเนื้อจัดครับดูครับ แบบนี้ต้องซูมให้ชมแบบใกล้ๆครับ มีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยครับหนอนต้นปูไต่เพียบครับ ดูรอยด้านข้างนะครับ ตัวตัดแม่พิมพ์นะครับ สวยสดงดงามครับ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับ เป็นพระ เปิมลำพูนนะครับดูครับ พระเปิมเนื้อจัดเก่าครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ พี่ชอบพี่มารับไปครับ เป็นของดีครับ ทางเหนือนะครับดูครับ ทางลำพูนนะครับ เนื้อจัดเก่าเลยนะครับดูครับ เป็นรายการที่แปดครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับ แหมขนาดพระใหม่ยังเก่านะครับผมนะครับ ช่องผมเป็นช่องพระเก่าจริงๆครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่พร้อมเลี่ยมกรอบเลยครับ นี่เป็นซุ้มกอเนื้อเก่าจัดเก่าครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ นี่คือเดิมจริงๆครับ เป็นรายการที่เก้าครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับพี่ดูนะครับ น่าจะเป็น ปู่เอี่ยมสะพานสูงหรือหรือหลวงพ่อกินนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวลักตัวนี้สำคัญนะครับ ลักแห้งขัดใจแบบนี้ครับพี่ แล้วก็ มีร่องรอยการปิดทองครับ เป็นผงคุกลักนะครับ เนื้อจัดเก่าครับพี่ สีสันสวยสดงดงามครับ ดำคลิปเลยนะครับลักนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่สิบครับ ต่อไปสิบเอ็ดนะครับ เป็นสมเด็จเหมือนเดิมครับดูนะครับ แม่แม่พิมพ์มาไม่เหมือนกันนะครับ การวางแขนไม่เหมือนกันแต่ความคมเหมือนกันครับ เนื้อจัดเหมือนกันครับแม่ รายการนี้ห้าร้อยบาทครับผม เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ ขอบซุ้มยังอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับ สิบสองเป็น พระมเหสวนครับดูครับแม่ เนื้อจัดเก่าครับรายการนี้ครับคราบกุยังติดอยู่ครับ เป็นเนื้อชินนะครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นมเหสวนครับ ของดีหายากครับผม ดูนะครับ สวนสี่หาง่ายกว่านะครับ มเหสวนหายากครับ เป็นรายการที่สิบสองครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปสิบสามครับ เป็นสมเด็จครับ นี่ครับ เป็น เก่าๆครับ ดินกำแพงยังติดอยู่ครับ รายการนี้ครับ มวลสารเพียบครับ สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่สิบสามครับ ต่อไปสิบสี่ครับ หลวงปู่ทิม องค์นี้ผมกะว่าจะไม่เอาลง อ้าว หลวงปู่ศุขนะครับ ต่อโค้ดเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ต่อโค้ดเก้าเก้านะครับ แล้วก็เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าด้านข้างเนี่ย หัวบานท้ายบานอย่างนี้ใช้ได้ครับหลวงปู่ศุขครับ แต่ต้องถามว่าเขาตอกทำไมก่อนนะครับ แบบนี้จริงๆไม่ควรมีตอกนะแต่ว่าพระตอกมาครับพี่ ผมยังงงนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับพี่ พระแปลกนะครับใหม่จะว่าใหม่ก็ได้แต่ว่าเก่าก็ดีครับ งงๆครับพี่ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับดูครับ เหรียญขุดได้ใต้ดินครับเป็นเหรียญรอห้าครับ รายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นรอห้าครับ ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับ เป็นเบอร์สิบห้าครับต่อไปสิบหกครับหลวงพ่อคูณครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รายการนี้ขอที่ ปีสามเจ็ดครับ สองร้อยบาทครับพี่รายการนี้ครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเหรียญใหญ่โตนะครับไม่ใช่เหรียญเล็กนะครับ เป็นรายการที่สิบหกครับต่อไปสิบเจ็ดครับ เป็นปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ มาแบบนี้ครับเนื้อสวยจัดเก่าครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ มีจานพร้อมเลยนะครับ นี่ครับเป็นรายการที่ สิบเจ็ดครับต่อไปสิบแปดครับ ดูเรื่อยๆนะครับพี่ นี่ครับรายการนี้สองร้อยบาทครับเป็นพระยืนเก่าสุโขทัยครับเนื้อจัดเก่ามีคราบกุด้วยครับ ลายนิ้วมือแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เก็บได้ครับพี่ เป็นรายการที่ สิบแปดครับต่อไป สองร้อยบาทต่อไปเป็นลกแมวครับพี่ดูนะครับหายากครับลกแมวลงรักปิดทองครับ รายการนี้ หรือเป็นดีงูไม่แน่ใจนะแม่จะว่าดีงูก็ได้ครับหรือเป็นลกแมวนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ ของขลังครับก็ ของหวยได้นะครับแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบเก้าครับต่อไปยี่สิบครับมาเป็น นี่ครับ รายการนี้เป็นวัดท่าซุงครับ น่าจะเป็นคำหมากคำข้าวนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ แบ่งปันเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพผิวหิ้งครับเป็นรายการที่ยี่สิบครับต่อไปยี่สิบเอ็ดครับ มาหลวงพ่อเงินครับพี่ดูนะครับ หลวงพ่อเงินคุณตานะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมี พี เอฟ ซี มาปิดครับหมดครับสองรายการเลยนะครับ นี่ครับ ของคุณตาตอนนี้เหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับช่วงเย็นผมถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ เผื่อ พี เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงินครับ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปยี่สิบสองครับ หลวงปู่สดวัดปากน้ำครับดูนะครับแม่ ดูดซับนะครับรุ่นดูดซับครับรายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเหรียญดูง่ายครับพี่ รายการต่อไปครับเป็น ซุ้มกอครับ รายการนี้ สองร้อยบาทครับซุ้มกอกำแพงครับสภาพสึกใช้ครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อไปยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่เป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อจัดเก่าครับ แห้งๆแบบนี้ครับเป็นจัมโบ้ใหญ่เนาะ เขาเรียกว่าจัมโบ้ใหญ่ประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับต่อไปยี่สิบห้าครับเป็นแหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการนี้แบ่งไปใช้ครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ไม่แน่ใจว่าออกปีไหนนะครับ นี่ครับใส่นิ้วนางผมได้พอดีครับ รายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นเหรียญครับ เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นเหรียญล้อห้าที่ผมขุดได้ในแม่น้ำครับ เหรียญนี้นะครับก็ของดีของเก่าครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็น นี่ครับ ยี่สิบเจ็ดนะเป็นพระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับร้อยปีนะครับดูครับ เป็นปีสี่สองสี่สามครับพิธีดีด้วยนะครับสี่สองสี่สามในพิธีใหญ่ทั้งนั้นครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครุฑนะครับ เหรียญครุฑหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นปีหนึ่งเจ็ดครับพี่ ไว้กันผีกันอะไรได้นะครับเหรียญครุฑนะครับก็ ภูมิพลอดุลยเดชครับรอเก้าครับรายการนี้ของดีหายากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรายการต่อไปครับสวยสดงดงามครับพี่จอบใหญ่คลาสสิกต้องช่องผมนะครับจอบใหญ่จอบเล็กนิยมพิมพ์ขี้ตานี่ช่องผมเลย ผมบอกเลยครับว่าเก่าจริงครับพี่ รายการนี้ ห้าร้อยบาทครับแบ่งปันพี่สี่นะครับ ไม่มีที่ไหนครับพี่มีที่ผมแน่นอนครับแล้วคมชัดลึกครับ นี่คือจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ดูนะครับ สวยสุดครับดูครับ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สามสิบครับดูครับ สามสิบเป็นพระปิดตานะครับ ดูนะครับเนื้อจัดเก่าพี่รายการนี้สองร้อยบาทครับ ดูสวยๆนะพี่อ่ะ ผมไล่ไวนิดนึงเพราะว่าเนื่องจาก อ่า จะให้คลิปลงได้เร็วเพราะว่า Wi-Fi ผมช้าครับอาจจะ ไหลไปถึงทุ่มเลยนะครับทุ่มสองทุ่มหรือทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นรายการที่สามสิบครับต่อไปสามสิบเอ็ดปิดท้ายครับของคุณตายังมาอยู่นะครับดูนะครับ คือเนื่องจากส่องดูไม่ชัดเจนครับเพราะว่า บางทีต้องลบไฟออกบ้างครับ พระนี่นะครับต้องแม่ เอาเต็มที่ไปเลยนะครับดูครับ นี่ครับ นี่นะครับรายการนี้เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับสองสี่เจ็ดเจ็ดครับเนื้อจัดเก่าครับพี่ นี่ครับพี่พี่ท่านใดชอบมาสอบถามราคาได้เลยครับ รายการนี้เป็นของดีแน่นอนครับมีรอยปะเทียนแบบนี้ใช้ได้ครับพี่ นี่ครับ มีรูอย่างนี้ใช้ได้เลยครับหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ คือหล่อโบราณเดิมครับเก่าครับ ราคานี้เบามากครับ สองพัน เขียนไปเลยบอกเขาไปเลย ครับผมจบลงครับพี่รวดเร็วครับทันใจครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้พี่ เอฟ ซี รับชมเลยนะครับก็ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับก็ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณจากใจครับที่พี่มารับชมผมนะครับ ก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ช่วงเช้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ